นัดรับทั้งหมดสามอย่างนะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงิน หนึ่งเหรียญนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยรับซื้ออยู่เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ สลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับวันนี้เนี่ยผมมีนัดรับของนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงจังหวัดยะลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ
วันนี้นัดรับทั้งหมดสามอย่างนะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงิน หนึ่งเหรียญนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยรับซื้ออยู่เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับแล้วก็เป็นเหรียญ เนื้อเงินของประเทศซาอุดีนะครับของเมกะนะครับแล้วก็จะเป็นสตางค์รูนะครับปริมาณเยอะๆถึงจะรับนะครับ ก็รับเงินสด เอาไว้ซื้อขนมให้ลูกหลานได้เลยนะครับถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะครับแบบที่หนึ่งก็จะเป็นเหรียญ เนื้อเงินของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ รุ่นนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณเหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทเองนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นเล็กนะครับ แบบที่สองก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินครับเขาเรียกว่าเหรียญ มาเรียของประเทศออสเตรียนะครับออสเตรียไม่ใช่ออสเตรเลียนะครับออสเตรียที่อยู่ในทวีปยุโรปนะครับรุ่นนี้เนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงมากเช่นกันนะครับ รับอยู่เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเองนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขาไม่นิยมเหมือนกับ เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับถ้าเหรียญเทรดดอลลาร์นี่รับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับคือเหรียญดอลลาร์เนี่ยถ้าเทียบ อย่างยกตัวอย่างก็คือคล้ายๆกับว่าเป็นยี่ห้อรีวายนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนี่ก็คล้ายๆกับว่าเป็น ยี่ห้อแรงเลอร์ยี่ห้อลีอะไรประมาณนี้ราคาก็เลยไม่ได้แพงมากนะครับ เหรียญเนื้อเงินเนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดนะครับแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับกลัวว่ามันมีรอยถ้ามันมีรอยทำให้ราคาตกได้นะครับแบบที่สามก็จะเป็น เหรียญสตางค์รูนะครับนี่สตางค์รูราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับเหรียญละ ห้าถึงสิบ บาทเองนะครับชาวบ้านอาจจะคิดว่าโอ้ยสตางค์รูเนี่ย มีใช้มานานแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนสมัยรัชกาลที่เก้าอีกนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณเหรียญละ ห้าถึงสิบ บาทเองนะครับผมเคยได้ สองพันห้าร้อย เหรียญเดี๋ยวผมมีรูปมาให้นะครับ นัดรับอยู่ สองพันห้าร้อย เหรียญ ราคาไม่ได้แพงนะครับเพราะว่าสตางค์รูมันผลิตเยอะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็เขาก็ไม่นิยมนะครับ สิ่งที่เขานิยมก็คือรุ่นนี้ครับ เหรียญเจ็ดดอลลาร์เนี่ยเหรียญก็เข้าเกือบทุกอาทิตย์ก็ว่าได้นะครับสำหรับร้านผมนะครับเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับในเพจผมหรือว่าในช่อง YouTube นะครับช่องร้านอับตุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบ สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ ยี่สิบ สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ที่มีราคาก็คือเฉพาะ ยี่สิบ สตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับ รอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ หนึ่งสองศูนย์ จนถึง หนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับ จะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่งสองสามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ